โดดลงมาให้โดดลงมาข้างล่างหน่อยนั่นแหละมันต้องมาหลายๆช็อตแล้วได้ทองปะเนี่ยทองปะเนี่ยทองมาแล้วปะครับปื้อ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 สอง เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมโจรปล้นธนาคารนะฮะผม ตารางการแจกกันนิดนึงในตารางการแจกคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมอ่ะมาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมเบ็ด10 บาทเบาๆชิวๆกันไปก่อน นะครับผม ชิวๆเบาๆกันไปก่อนเดี๋ยวมันไหลกันไปเอง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อนแล้วค่อยๆขยับเป็ดกันไปเรื่อยๆค่อยๆขยับเป็ดกันไปเรื่อยๆมาหน่อยเว้ยวายมาละ มาทำพี่อะไรวะมาแค่นี้ กูจะกะเบ็ด30ขึ้นไปหน่อย ไหลไปครับ ไหลไป มาแล้วผมวาย มาครับผม มาดิครับผม ต้องอย่างนี้ดิมันต้องอย่างนี้ กระโดดขึ้นไปอีกกระโดดขึ้นไปตู้เซฟอีกหน่อยนึง ไม่ไหลให้เลยอ่ะ ไม่ไหลให้เลยอ่ะเราอ่ะ ไม่ไหลให้จริงๆนะ ดอกเดียว ดอกเดียวก็ไม่ให้ แต่ดอกนี้ก็ต้อง ดอกนี้แหละต้อง ดอกนี้แหละดอกนี้ใช่เลยดอกนี้ก็ต้องใช่ละ เยี่ยมให้คุยเลยครับอย่างนี้ ต้องมาหน่อย โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ นึกว่าจะไม่มา มาครับผมมาลุยกันเลยดีกว่าเว้ย มาครับผมวายมาแล้วผม ไปครับผมไหลกันไปครับผม ไปครับผมไหลขึ้นคูณ10แล้วด้วย495 105 60และวายมาต่อดีครับอย่างนี้ บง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 ถุงเงินมาบานๆอย่างนี้แล้วก็480แล้วก็15 บาท มันต้องไหลอย่างนี้ไหลไหลไหลเข้าไป มันต้องไหลอย่างนี้ เรายังมีหมุนฟรีอยู่นะอย่าลืม เรายังมีหมุนฟรีอยู่นะเรายังมีหมุนฟรีอยู่ นึกว่าจะออก นึกว่าจะออกอีก ไปครับผมไปต่อฮะ มา มา มาแล้ววายเรายังอยู่หน้าจออยู่ด้วยเอาดี เออ เออโบ๊ะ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  เออ เอาไม่มา ยังไงฮะยังไงฮะ เออ โบ๊ะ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  เออ มา มาดิ มันต้องไหลยาวๆเรานะจังหวะนี้สวย 4,200 เอ้ย 1,200 2,400 อะไร 4,200 มาไงวะ อันนี้ก็เอาฮาได้ตลอดเลย ไปครับผม โอ้โหไม่ออก ไม่ออกให้เลยแต่ก็มา 5,000 ก็ถือว่าสวยอยู่แล้วนะหมุนฟรี free spin มาสุดยอดอยู่นะถือว่า free spin มาสุดยอดอยู่ เราไล่มา70ครับผม กระโดดขึ้นไปอีกหน่อยนึง ขออีกทีนึงอีกทีนึงเข้าไปเลย อย่างนั้นแหละ และต้องมาอย่างนี้ช็อตเสร็จไปโดดข้างบนซะงั้น โดดลงมาให้โดดลงมาข้างล่างหน่อยนั่นแหละมันต้องมาหลายๆช็อตแล้วได้ทองปะเนี่ยทองปะเนี่ยทองมาแล้วปะครับปื้อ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 สอง ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผม วู้ฮู้